เลขเก้าไทยนี้นะครับยังมี เส้นซ้อนนะครับ ถือว่าดูง่ายนะครับเหรียญแท้นะครับเรียบตึง นะครับขอบตั้ง ดูมีมิติลึกนะครับ สุดท้ายนะครับ มาจบที่ตัวตัด ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของวสันต์Channelนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับ ผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเหรียญหลังลายเซ็นหลวงปู่ดูลย์ อตุโลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนื้อทองแดงนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ เหรียญรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ หลังลายเซ็น จำนวนการจัดสร้างก็ มีดังนี้นะครับ เนื้อทองคำตอกหมายเลขกำกับจำนวนเก้าสิบหกเหรียญนะครับ เนื้อทองคำไม่ตอกหมายเลขกำกับจำนวนแปดเหรียญ เนื้อเงินลงยามีสองสีสีแดงและสีน้ำเงิน รวมกันจำนวนสิบเก้าเหรียญนะครับ เนื้อเงินมีจำนวนสองร้อยหกสิบเหรียญ เนื้อกระไหลทองลงยา มีสามสีเท่านั้นนะครับ แดงเขียวน้ำเงิน จำนวนสีละ หนึ่งพัน เหรียญ รวมกัน จำนวน สามพัน เหรียญนะครับ และก็มีเนื้อทองแดง จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่ง เหรียญที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับจำนวนการสร้างก็ หนึ่งหมื่น เหรียญ วันนี้นะครับก็พามารับชมนะครับเหรียญนี้ถือว่าเหรียญสวยแชมป์เลยนะครับ มาดูจุดจ่ายตังจุดพิจารณานะครับหลักๆสำคัญของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับว่า เก๊แท้เป็นแบบไหนนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงปู่ ครึ่งองค์นะครับนี่ครับ ผิวเหรียญนะครับ นี่ครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึง อ่ะมองด้วยตาเปล่านะครับ มีกระแสของการปั๊มหรือเส้นสายฝนนะครับนี่ครับ อ่ะขอบ เหรียญนะครับตั้งชัดเจนสวยงามนะครับ นี่นะครับพื้นเหรียญนะครับ จุดหลักๆเลยก็คือพื้นเหรียญต้องเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึง เส้นสายฝนนะครับนี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับ เกิดจากกระแสของการปั๊มเหรียญนะครับเหรียญนี้ สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ นี่ครับ เลขเก้าหกข้างบนนี้นะครับ เป็นเลขไทย นี่นะครับ ในเลขเก้าไทยนี้นะครับยังมี เส้นซ้อนนะครับ ถือว่า เป็นจุดจ่ายตังค์สำคัญได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเส้นซ้อนในเลขเก้าไทยนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็ เลขหกไทยตัวนี้ ดูมีมิติ คมนะครับ แล้วก็ด้านหน้าในตาหลวงปู่ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นขีดลงมาหนึ่งเส้นนะครับ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังอีกเส้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับอีกจุดหนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ่า ขีดนี้ต้องมีติดทุกเหรียญนะครับ พื้นเหรียญผิวเรียบตึง นี่ครับ เส้นสายฝน นี่ครับ ถือว่าดูง่ายนะครับเหรียญแท้นี่ครับเรียบตึง นะครับขอบตั้ง ดูมีมิติลึกนะครับ อาจจะมีกลุ่มก้อนกากพื้นเหรียญตัวนี้นะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ กระแสของการปั๊มเหรียญเส้นสายฝนนะครับ ดูริ้วจีวรหลวงปู่คมๆนะครับคมๆ นี่ครับ แล้วก็มีเส้นแทงขึ้นไปนะครับ เส้นซ้อนข้างในจีวรหลวงปู่นะครับ ต่อไปไปชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็ ผิวเรียบตึงนะครับนี่ครับผิวเรียบตึง ก็จะมีคำว่าพระราชวุฒาจารย์นะครับ ดุลอตุโลพิเศษวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแล้วก็มียัน ล้อมรอบ นะครับอักขระตัวหนังสือนะครับ รูเจาะนะครับ นี่ครับ มีปิ้นนิดนึงนะครับนี่ครับมีรูเจาะมีปิ้นนิดนึง เลขเก้าไทยก็ ติดคมชัดเจนเลขหกก็ชัดเจนนะครับ มีเส้นซ้อน ด้านในเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะครับ นี่ครับ มีเส้นซ้อนอยู่ในเลขเก้าไทยนะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นจุดตายได้เลยนะครับด้านหลัง รูเจาะ หูหูเหรียญนี่ปิ้น นิดนึงนะครับปิ้นไม่เยอะ แล้วก็จุดตายสำคัญก็คือขอบเหรียญนะครับนี่ครับ ขอบเหรียญ อาจจะมีเส้นสายฝน นี่ครับ ครับเส้นสายฝนมีติดทุกเหรียญนะครับ นี่ครับ เส้นสายฝนตรงขอบเหรียญ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับ นี่มีขอบปิ้นตั้งนะครับ เกิดจากการปั๊ม นี่ครับขอบปิ้นตั้ง นี่ครับเส้นสายฝนของขอบเหรียญนะครับถือว่าเป็นจุดตายได้เลยนะครับนี่ครับ เส้นสายฝนก็มีขอบปิ้นตั้งนะครับรอบเหรียญด้านหลัง นี่ครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงอักขระเลขเก้าไทย มีเส้นซ้อนด้านในนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับนี่ครับ ยอยักษ์นะครับนี่ครับยาวทะลุมาถึง อักขระยันนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่านะครับนี่ก็คือด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ มาจบที่ตัวตัด ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นจุดตายสำคัญของ การพิจารณาเหรียญนะครับ ก็คือตัวตัด นี่ครับ ตัวตัด กินขาดครึ่งนึง ฉีกขาดครึ่งนึงนะครับ นี่ครับ ถือว่าดูง่ายนะครับ จำให้แม่น ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับตัวตัด นี่ครับ ฉีกขาดครึ่งนึงนะครับ นี่ครับตัวตัด แบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่ ตรงไหล่ขวา ของหลวงปู่ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้า จะมี เส้นสายฝน เล็กๆสองเส้นตรงนี้นะครับ ขีดเล็กสองเส้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ จุดตายด้านหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับ พิจารณา แบบนี้เช่าได้เลยนะครับ ถือว่า แท้ดูง่ายนะครับ เป็นแท้ ตัวตัดฉีกขาดครึ่งนึง กินครึ่งนึง ขาดครึ่งนึงนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือเหรียญแท้นะครับ อ่า นี่ก็คือจุดหลักๆสำคัญของเหรียญนะครับ อ่า รุ่นพิเศษหลังลายเซ็นนะครับ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนื้อทองแดงนะครับ มีการจำนวนการจัดสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อทองแดง จุดหลักๆสำคัญก็คือดูพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญ เรียบตึงนะครับ ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็กระแสเส้นสายฝน ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็สุดท้ายไปจบที่ตัวตัดนะครับ ตัวตัด ผมยินดีรับเช่านะครับ วัตถุมงคลของทุกเกจินะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ด หรือ Facebook วสันต์พรหมทานะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม หก สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ ยินดีรับเช่าให้ราคาสูงนะครับ ส่งรูปพระมาประเมินราคาก่อน ถ้าผมสนใจผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ